ดีจ้า สวัสดีตอนเช้าวันใหม่ของ วันศุกร์จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจะให้ดูจักรยานเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นจักรยานเขาเอ่อ จักรยานไฟฟ้าจ้ะ เขาขับมาแล้วเอามาจอดตรงนี้จ้ะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นหยอดเหรียญ หยอดเหรียญเวอร์สแกนเนาะนี่จ้ะ ขั้นแรกหยอดเหรียญก่อนเนาะแล้วก็สแกน สามารถที่จะขับได้รอบ เอ่อประมาณห้ากิโลคิดว่า ห้าหก กิโลเนาะ เป็นจักรยานไฟฟ้าจ้ะ แล้วแต่เกิดมันมัน สิ้นสุดตรงไหนเขาก็จะจอดไว้ตรงนั้นเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะมารับไปจ้ะ เป็นจักรยาน อันนี้เพิ่งจะมีจ้ะใน ในไอร์แลนด์เอ่อในเอ่อเวสปอร์ตเนาะเขาเพิ่งจะเอามาลงประมาณได้ประมาณ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ คือเหมือนขับทัวร์เนาะ จ้ะ ฝนฟ้าตกจ้ะเพื่อนๆวันนี้อยู่บ้านไม่ติดจ้ะวันนี้ต้องไปทำงานนะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ ไปหาหมอเนาะเขาก็เลยให้ใบ ลางานมาจ้ะใบป่วยเนาะ ก็ นั่นแหละจ้ะก็ต้องหยุดงานอีกประมาณสัก น่าจะเริ่มทำงานวันจันทร์จ้ะ แต่อยู่บ้านมันอยู่ไม่ติดจ้ะเพื่อนๆก็เลย มาออก เดินจะมาเดินออกกำลังกายเนาะคนเดียวจ้ะวันนี้ ฝนก็ตกจ้ะ บรรยากาศจ้ะเพื่อนๆ ก็ไปหาหมอเมื่อวานนี้เขาก็ให้เอ่อเมื่อกี้เมื่อเช้านี้ก็เดิน ไปรับยาจ้ะ ก็ให้กินยาติดต่อกันเกี่ยวกับไออาการของ อาการเวียนหัวเนาะ เขาก็ให้กินยาติดต่อกันเอ่อเดือนหนึ่งจ้ะเสร็จแล้วก็ ครบเดือนหนึ่งเราก็ไปหาหมอ เพื่อไปเอา ยาตัวใหม่หรือว่าไปรับยาเพิ่มจ้ะ เนาะ ตอนนี้ก็เดินก่อนจ้ะเพื่อนๆฝนตกยังไงเขาก็ยังเดินกันอยู่จ้ะ นานมากแล้วนะไม่ได้มาทางนี้จ้ะเพื่อนๆไปเดินด้วยกันเนาะ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วจ้ะ บรรยากาศจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะถึงตรงไหนก็ ตรงนั้นจ้ะ ฟ้าหลังฝนจ้า นี่จ้ะถ้าเราเห็น เอ่อแบล็คเบอรี่เราก็จะเก็บจากข้างในเห็นอยู่จ้ะเดี๋ยวกลับมาเราจะมาเก็บแบล็คเบอรี่จ้ะ เอาไป ทำน้ำปั่น ตรงนี้ก็มีจ้ะแบล็คเบอรี่ มันโดนฝนตลอดเนาะมันก็เลยไม่สวยจ้ะเพื่อนๆนะนี่จ้ะ มันไม่โดนแดดเลยมีแต่ฝน จ้ะตรงนี้เยอะมากเลย ลูกใหญ่มากเลยนะ หมามันคงไม่ไม่เยี่ยวใส่แล้วมั้ง นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเก็บไปเลยเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่จะลูกใหญ่มากเลยเดี๋ยวชิมก่อน อือ หวานจะหวาน อืม ตอนนี้แดดออกแล้ว นี่จ้ะ หวานมากอืม เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะกินก่อนจ้ะ ค่อยเก็บทีหลัง น้องแกะ เมื่อวานนี้เป็นวันของ ยูเครนจ้ะเขาซาราเบตเนาะที่เอ่อ ที่ติดทะเลจ้ะแต่เราไม่ได้ไปดู ก็มี กับข้าวมีอะไรให้กินฟรีจ้ะเพื่อนๆมี music เนาะ แต่เรากลับมาจากโรงพยาบาลก็เย็นแล้ว เป็นวันของยูเครน สุดยอดเลย หญ้าเยอะเขียวชอุ่มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเขียวขจีเลยจ้ะฝนตกตลอด ดีว่าเดินมาก็วันนี้เอาร่มมาจ้ะก็เลยไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บ โอ้ยดูดูเพื่อนๆนี่น่ะ หอยทากมันยังขึ้นมาได้เลยนะน่ะดูสิสูงแค่ไหนมันยังขึ้นมาเลยจ้ะ เอาเมื่อกี้เห็นผลของ แบล็คเบอรี่ ลูกดกมาก ไปเก็บแบล็คเบอรี่ตรงนี้ ทางเข้าบ้านเขา ลูกค่อนข้างใหญ่ ช่ำๆเดินไปเก็บไปเอามือเข้าไปไม่ได้ อืม ลูกใหญ่มากเลยช้ำมากเลยจ้ะตรงนี้ อืม อืม เอาเข้าไปเอามือเข้าไปแล้วถ้าเกิดมันเอามือออกมาไม่ได้จะทำยังไง ถ้าข้างในแบบนี้มันจะ มันก็ เละ บ้านเขาหมาไม่มาขี้มาเยี่ยวเลย เขตเข้าบ้านเขาจ้ะ มันโดนฝนจนเละหมดเลย ก็ทำบ้านหลังใหม่ บ้านแถวนี้ใหญ่มากราคาแพงสุดๆเลยจ้ะ เห็นไหม เราเคยมาใหม่ๆเคยที่จะมาเข้ามาเช่าบ้านอยู่แถวนี้เนาะก็มีบ้านเช่าตอนนั้นราคาไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่เพื่อนๆ แต่ทุกวันนี้ ราคาสุดยอดเลยจ้ะ โรงเรียนช่วงนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วจ้ะ โรงเรียนของลูกชายเขาเปิดวัน พุธหน้าเนาะ ส่วนลูกสาวเขาเปิดวันพฤหัส อาทิตย์หน้า ก็ เด็กๆก็เริ่มไปโรงเรียนกัน แต่วันนี้เขาก็เปิดนะเขาเปิดตั้งแต่มหนึ่งโอ้โหตรงนี้จะเพื่อนๆจะ ตกมาก แต่ว่าถ้าตกลงไปนี่เหวลึกมากเลยจ้ะ นี่จะเพื่อนๆดูสิ ข้างล่าง จะเก็บเท่าที่เก็บได้เนาะ โอ้ยมันก็ไม่สุกดิ ดูสิแต่ว่าเราลงไปไม่ได้ตรงนี้มัน นี่จะตกไปนี่ก็ตกไปอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ เดินคนเดียวในซอยจ้ะเพื่อนๆส่วนมากเขาจะวิ่งออกกำลังกายหรือว่าจูง เดิน จูงลูกจูงหลานจ้ะ แต่ช่วงนี้ยังเงียบอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวนะพูดถึง มันก็โอเคอยู่จ้ะถือว่าขั้นว่าปลอดภัย แต่เราก็ต้องดูคนด้วยเนาะเวลาเราเดินเรา แบบต้องระมัดระวังด้วยจะเดินคนเดียว ตรงนี้ที่เราเคยพาเพื่อนๆมาดูมา นี่จ้ะแบล็คเบอรี่ตรงนี้ โอ้ย เก็บได้จ้ะตรงนี้ อยากกินก็ต้องหาเก็บกินแบบนี้เลยจ้ะ ซื้อเขาก็ไม่ต่างกันกับที่เราเก็บเอง เพราะว่ามันไม่ได้หวานฉ่ำขนาดนั้นแต่ที่เก็บในที่เราเคยไปเก็บวันนั้นก็มีจ้ะแต่ ฝนตก ขี้เกียจไป วันนี้จะไม่เดินไปไกลเนาะจะเดินไปแค่ จุดหมายใกล้โรงเรียนก็จะเดินกลับย้อนกลับมาแล้วจ้ะ เดินแค่ยืดเส้นยืดสายเฉยๆจ้ะ เราจะเก็บตรงนี้สักหน่อย ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าสะสมจ้ะ ตรงที่มันเป็นอยู่ข้างล่างข้างล่างมันเยอะอยู่ แต่ว่าข้างล่างมันก็จะ ไม่ค่อยปลอดภัย ถ้าลูก ที่มันสุกงอมเราก็ไม่เอาจ้ะ แต่ในลูกโอเคอยู่นะเนี่ย ตกลงไปแล้วจะ ไปเก็บที่ไหนนี่ จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็ลูกใหญ่จ้ะ ต้องสังเกตจะเดินตามริมทางเนาะสังเกตทั้งคนเดิน แต่เราก็ไม่สนใจหรอกนะถ้ามันเก็บได้ เก็บได้เยอะ เอาไปผสม กับน้ำเอ่อผสมกับ ผลไม้อื่นจ้ะเพื่อนๆนะแล้วก็ปั่นเป็นน้ำผลไม้ อร่อยจ้ะ เอาไปล้างล้าง เดินเลาะหาแบล็คเบอรี่จ้า ตาก็ส่อง ที่ออกกำลังกายฟรีจ้ะ เห็นเราก็เพิ่งเห็นเนี่ย เนี่ยจ้ะ เขามาวาดรูป Cycling bicycle walking dog running ฝนตกอีกละ สรุปแล้วก็คือ ได้พอกินอยู่จ้ะเพื่อนๆไม่เยอะเนาะ แบล็คเบอรี่ของเรา นี่จ้ะ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปใส่ในถุง เสื้อ